วันนี้เราจะพามาดูหุ้นยาสหรัฐที่น่าสนใจในปี 2026 โลกอนาคตของธุรกิจยาจะเป็นยังไง มาดูกันเลย อันดับแรก EliLilly ผู้นำด้านโรคเบาหวานและโรคอ้วน มีผลิตภัณฑ์ฮิตอย่างโอเซมปิกและเวโกวี พร้อมลงทุนโรงงานในสหรัฐ รองรับความต้องการที่พุ่งขึ้น ถัดมา NovoNordisk จากเดนมาร์กก็เน้นโรคเบาหวานและยาลดน้ำหนักเช่นกัน กำลังพัฒนาเทคโนโลยีใหม่สำหรับการลดน้ำหนักที่รับประทานง่าย AbbVie มี Humira และ Skyrizi รักษาโรคภูมิแพ้และอักเสบเรื้อรัง ลงทุนเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อไม่ให้คนไข้ขาดยา และอย่าลืม JohnsonAndJohnson บริษัทยายักษ์ใหญ่ที่ลงทุนด้านอุปกรณ์การแพทย์และยาแบบครบวงจร สุดท้าย Gilead Sciences ผู้เชี่ยวชาญด้านยา HIV มีแผนขยายสิทธิผลิตภัณฑ์เพื่อยืดอายุการขาย แนวโน้มในปี 2026 หุ้นยาสหรัฐน่าสนใจ เพราะหลายบริษัทลงทุนเพิ่มในโรงงานภายในประเทศ พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ และปรับตัวตามนโยบายรัฐบาล การลงทุนกลุ่มนี้จึงเหมาะกับคนที่มองโอกาสเติบโตระยะยาวครับ